สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ 1000 ฉัตรพาชิม แหมเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้วนะคะ แพมและทางทีมงานก็จะพาคุณผู้ชมมาตะลุยย่านเยาวราชกัน พูดถึงเยาวราชก็จะเป็นเรื่องอาหารการกินอันดับต้นๆของเมืองไทยเลย แต่จะเป็นร้านเด็ดร้านดังที่ไหน ตามมาเช็คอินกันเลยค่ะ พูดถึงแล้วค่ะ ร้านต๋อย & คิดซีฟู้ดร้านอาหารทะเลเผาย่านเยาวราชนะคะบรรยากาศคึกคักแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันดีกว่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์คุณปิ่นเจ้าของร้านต๋อย & คิดซีฟู้ดเจ้าเก่าดั้งเดิมที่เยาวราชกันนะคะ คุณปิ่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากจะสอบถามนิดนึงค่ะว่าร้านนี้เปิดมาแล้วกี่ปีคะ
อ๋อประมาณ 25 ปีค่ะ
25 ปีกันเลยทีเดียวแล้วอยากจะสอบถามว่าถ้าหากเป็นเรื่องเมนูเด็ดของทางร้านนะคะ เมนูไหนที่ถูกพูดถึงมากที่สุดคะ
อ๋อ ก็จะเป็นข้าวผัดปูนะคะ ปูผัดผงกะหรี่ปลานึ่งมะนาว กุ้งเผาจานเล็ก แล้วก็มีอีกหลายรายการ ต้องให้ลูกค้ามาทดลองทานเอง
ค่ะเมื่อสักครู่นี้เห็นพูดถึงเมนูข้าวอยากจะสอบถามนิดนึงค่ะว่าถ้าเป็นเรื่องข้าวเนี่ยทำไมถึงไว้วางใจและเลือกข้าวตราฉัตรมาเป็น
ค่ะ
signature ของทางร้านเหรอคะ
อ๋อพอดีของทางร้านก็ได้ทดลองข้าวมาหลายยี่ห้อ แต่มันก็ยังไม่ถูกใจพอดีทางข้าวตราฉัตรมาเสนอให้เรา เราก็เลยมาทดลองดูรู้สึกว่าใช้แล้วดีมีคุณภาพแล้วเม็ดสวยเรามาผัดออกมาข้าวผัดได้เป็นแบบนี้
ค่ะ แล้วก็ถ้าหากแค่พันเดียวอะค่ะ ก็จะมาทานร้านของพี่ปิ่นนี่มีเมนูไหนแนะนำทางแพมแล้วก็ทางข้าวตราฉัตรบ้างไหมคะ
อ๋อก็จะมีเมนูข้าวผัดปูนะคะปลานึ่งปูผัดผงกะหรี่ก็ทานได้นะคะ
อิ่มอร่อยเต็มที่พันเดียวแบบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่ามีเมนูไหนกันบ้างค่ะ โอ้โห นี่พันเดียวจริงๆเหรอคะ
จริงๆค่ะ
มีเมนูไหนบ้างคะเนี่ย
ข้าวผัดปูนะคะปลานึ่งมะนาว ปูผัดผงกะหรี่กุ้งเผานะคะ
เดี๋ยวยังไงขออนุญาตชิมเลยนะคะไม่ไหวแล้วค่ะ
เอาเลยค่ะ
นี่เนื้อปูเน้นๆเลยนะคะอันนี้ข้าวผัดปูนะคะ ใช้ตัวไหนนะคะข้าว
ใช่ อ๋อของพี่ใช้ข้าวฉัตรทองนะคะหอมมะลิ 100%ค่ะ หุงออกมาจะเป็นเม็ดข้าวสวยและผัดออกมาได้สวยมาก
อันนี้ยังเป็นกลิ่นหอมของปูอยู่เลยนะคะ เป็น
ค่ะ
แล้วก็มีเม็ดข้าวนี่ เป็นข้าวหอมมะลิ
เป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยใช่ไหมคะปกติมันจะหักครึ่งเม็ดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะอันนี้มีเทคนิคยังไงคะทำให้แบบข้าวยังเป็นตัวแบบนี้
อ๋อข้าวผัดพี่จะใช้เป็นข้าวที่สุกเอาเป็นข้าวเฉพาะตรงหน้าหม้อเพราะมันจะเป็นเม็ดแล้วมันจะมาสุกแบบพอดีแล้วว่าเรามาผัดแล้วมันจะออกดูเป็นเม็ดข้าวที่สวย
อย่างนี้นะคะที่เขาบอกว่าจะต้องสั่งกับโต๊ะใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ติดใจมากเลยค่ะอันนี้ปลากระพงนึ่งมะนาว
นึ่งมะนาวลองชิมดูว่ารสชาติถูกใจไหม
เห็นพริกเยอะแบบนี้นะคะ
จัดจ้าน
เปรี้ยวปากมาก เดี๋ยวขออนุญาตชิมนะคะ
เป็นไงบ้างคะเนื้อ
เปรี้ยวจี๊ดมากเลยค่ะพี่ แซ่บค่ะชอบถูกปากค่ะ
โอเคเปรี้ยวจี๊ดก็ลองชิมปูผัดผงกะหรี่ดูทีนี้ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรบ้าง
โอเค นี่อันนี้ไข่บ้างคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ปูผัดผงกะหรี่ที่สุดยอดนะคะอันนี้เห็นนี่คือแบบเป็นก้ามปูนี่แบบ
อืม
ดูสิคะ เนื้อเน้นๆน่ะนี่พี่ไม่ห่วงปูเลยอ่ะ
ใช่ค่ะเราจะให้คุณภาพกับลูกค้าจะได้มาทานบ่อยๆตอนนี้ลองกุ้งเผาดูไหมน้องแกะเองไม่สะดวกเดี๋ยวพี่แกะให้แล้วกันนะ
โอเคขอบคุณค่ะ
วิธีแกะกุ้งเนี่ยใช้มือนะจะได้อรรถรสมากเลยนะคะแล้วจะดูเป็นธรรมชาติเราไม่ต้องกลัวเลยใช่อาหารทะเลเราจะต้องแบบ
ใช่ใช่เรามากินอาหารทะเล
ใช้มืออย่างเดียวถึงจะอร่อย อันนี้น้องลองชิมดูนะคะ
โอเคขอบคุณค่ะอันนี้มีน้ำจิ้มอะไรบ้างคะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดจะเป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวเผ็ดนะคะ
อันนี้
แล้วค่ะและอันนี้จะออกหวานลองเปรี้ยวเผ็ดก่อนละกันว่ารสชาติจะกลมกล่อมไหม
อันนี้เป็นสูตรเด็ดของทางร้านไหมคะอันนี้น้ำจิ้มเปรี้ยวเผ็ด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ยังมีรสชาติของเผ็ดๆนิดๆนะคะก็ต่างชาติก็ทานได้นะคะ
ค่ะ ใช่
อิ่มอร่อยพันเดียวแบบนี้นะคะก็ทางข้าวตราฉัตรนะคะก็ขอขอบคุณทางคุณปิ่นเจ้าของร้านนะคะค่ะแล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ข้าวดีๆข้าวตราฉัตรมาตรฐานแน่นอนทุกถุงเหมือนกันทั่วโลกนะคะส่วนวันนี้ไม่ได้มามือเปล่าค่ะก็ขอมอบเป็น gift set นะคะข้าวให้กับคุณปิ่นนะคะ อันนี้จะเป็นตัวข้าวหอมมะลิ 100% ฉัตรทองนะคะขอมอบให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็จะเป็นตัว gift set กระเป๋า Happy Bag นะคะมอบให้1ชุดค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่ปิ่นมากมากเลยนะคะแล้วก็อิ่มอร่อยเต็มที่จริงๆค่ะพันเดียวพันเดียวอยู่จริงๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหอิ่มจังเลยค่ะคุณผู้ชม ราคาแค่ 1,000 บาทแบบนี้แพมขอ confirm ค่ะและครั้งหน้าแพมและทางทีมงานจะพาคุณผู้ชมไปแซ่บกันที่ร้านไหนอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ทางรายการมีกิจกรรมดีๆ ให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกัน โดยจะแจกรางวัลสำหรับผู้โชคดีจำนวน 10 ท่านได้แก่ บัตรรับประทานอาหารร้านต๋อย & คิดซีฟู้ดมูลค่า 1,000 บาทจำนวน 5 รางวัลจากข้าวราฉัตร และทางร้านใจดีมอบเพิ่มให้อีก 5 รางวัลเลยทีเดียวค่ะ ส่วนกติการ่วมสนุกกิจกรรมง่ายๆนะคะ เพียงแค่คุณผู้ชมคลิกไลค์แฟนเพจ Facebook ข้าวราฉัตรโดยกด like and share โพสต์นี้ อย่าลืมตั้งเป็น Public นะคะ และพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ โดยใส่แอดชื่อเพื่อนของคุณที่อยากไปด้วย พร้อมบอกเหตุผลว่าทำไมถึงอยากไปรับประทานอาหารที่ร้านต๋อย & คิดซีฟู้ดเยาวราช เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็ได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆกับข้าวราฉัตรพร้อมรอรุ้นรับของรางวัลกันที่บ้านได้เลยค่ะ